ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรง ศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกือ ลูกเสือ มา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยา เป็นอาภาพของพุทธ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพ สม สมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาด เอ่ย